เอาแล้วผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม เอ็ม ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ครับผมแล้วก็กลับไปในเกม Mad Max กันเดี๋ยวอะไรเนี่ยเปิดคลิปอยู่เฮ้ยเอ้า อะไรเนี่ยไอ้พวกเวรเอ้ย ก็อยู่ในคลิปเป็น part ที่สิบเอ็ดแล้วไม่รู้ว่า part จบแล้วหรือเปล่านะครับผมก็เหมือนว่ามันจะปูทางมาแล้วนะครับผมก็มาเปิดเรื่องมาก็ใส่กันเลยว่ะมาดิ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเปิดคลิปกันอยู่พวกเองก็มาอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวกันเถอะเออไปเดี๋ยวมาดิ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 เออเออกวนการเปิดคลิปข้าเหรอฮะไอ้น้อง จะเอายังไงวะฮะ โอเคไป เรากลับไปที่บอลกันนะครับผมบอลโคตรไกลอ่ะดูดิโอเค เจ้าช้ำมันอยู่นี่นะครับผมเรา fast travel ไปก็ได้เนาะ <laughs> โอเคไป เฮ้ยท่านผู้ชมผมขี่รถมาคนเดียวเลยเป็นไงเห็นปะเก่งปะ <laughs> โอเคไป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 เราไม่มู่วามเฮ้ยรถคันนี้มีในโตด้วยว่ะอ๋อไม่ใช่รถคันเดียวกับไอ้ดิกกี้หรอ อ๋อคนละคันคนละคันโอเคมา มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชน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 โอ้ โอ้
The hatchback better be here and with the car.
ไหน แกอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
Never, never trust no one.
ฉันน่าจะไม่เชื่อใจใครเชื่อใจใครเลย น่าจะไม่เชื่อใจใครเลยเออ <laughs> แม้เขาเป็นคนที่แบบ อยากอยู่คนเดียวครับเขาเขาคือเขาสูญเสียจนไม่เหลืออะไรแล้วไงเออ โอเค รถมันหนืดอะไรเนี่ย เออ โอเค ไอ้ช้ำไอ้สารเลวรถช้าไปทำไม <laughs> หยอกนะช้ำ ช้ำบักเก็ต อืมมันจะไหนฆาตกรขนาดนี้แล้วนะไอ้น้อง อยู่ในนี้เฮ้ยนี่ไงรถเราเฮ้ย แล้วช้ำอ่ะ เอ้า ช้ำ เอ้า เอายังไม่ตายยังไม่ตาย ท่าน
You came
ท่านมาช่วยข้าแล้วเหรอ
You came for me.
I should kill you for this.
ฉันควรจะฆ่าแกด้วยซ้ำ
Hail the champ!
เฮ้ยนี่แชมป์
The ruination of Stank Gum, they said.
ตบมือต้อนรับ แชมป์หน่อยผู้สร้างความพินาศให้แก่สแตงกัม
The one who
เป็นคน ที่
thieved my big block
ขโมยรถใหญ่ข้าไป
and my concubine.
และนางสนมของข้าด้วย
Not to mention the one who ran a saw blade into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag,
แล้วที่ พูด ถึงไม่ได้ เลย เป็นคนที่เอาใบเลื่อย ปั่นเข้าไปในสมองของสกอตตัสราวกับตัดไม้ให้ตายไปแล้ว
as if cutting dead stump. Saw your ride, followed it here.
เห็นรถแกแล้วก็ตามมาที่นี่
We all
และทั้งหมด
followed it here.
ตามมาที่นี่
Found your monkey.
เจอไอ้ลิงนั่น
And that monkey was made to sing
ก็สร้างทุกสิ่งให้ทุกคนได้ลอง
about you,
แล้วแกล่ะ
a woman,
กับผู้หญิง
a child, a whole
กับเด็กครอบครัวเล็กๆ
little family.
You must be the
แกต้องเป็นพ่อ
Well, now,
แน่เลยแต่ตอนนี้
Daddy's gonna die.
พ่อแกต้องตายมาดิมึงมามึงมาอืมซัด มึงทำไมอะ มึงทำไมวะตั้งแต่ part สองอะนะมึงทำไมวะ มึงทำไมอะฮะมึงทำไมอะฮะฮะ คิดว่าเก่งมากมั้ง อะไรล่ะ มาดิมึงมา มึงมาดิ สู้มา อุ้ยท่ามันเยอะเหมือนกันนะ อืมเอาไงวะตั้งแต่ part สองนะ มึงเป็นใครวะฮะไอ้สแตงกัม อะไรอะไรอะไรเป็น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 ไรมากปะ โอ้มันหลบได้สองนัดเลยว่ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย อืม พุ่งแม่งดิพุ่งแม่งดิเอาแม่งดิเอามันคืนดิฮะ ตั้งแต่ part แรกอะนะทำอะไรไว้ รับผลกรรมมึงด้วย มาดิลูกน้องนี่แม่งส้นตีนเนอะมามึงมาดิฮะไอ้พวกเลวเว้ย อะไร what happening what happening
No match for me!
มึงอย่าคิดว่ามึงตัวเองเก่งนะฮะมึงอย่าคิดว่ามึงเก่งนะ อะไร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 เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ ถาม โอ้โหหลบได้อีกแล้ว เดี๋ยวท่านี้ไม่ใช่ แม็ก reload กับแม็กแม็ก แม็ก reload กับแม็กโอเคมาว่าไง มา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 หลุดบล็อกละ อะไรอะไรอะไรเป็นไร ท่านผู้ชมบอกคันจมูกอีกแล้วว่ะเวลาเล่นเนี่ยชอบคันจมูกอ่ะเออไม่รู้เป็นไรสงสัยคง คันที่อยากจะจากตายหมอเนี่ย ลนหาที่ตายเองนะลนหาที่ตายเองนะโอ้ยท่านี้อีกแล้วว่ะแม่งไม่ชอบเลยว่ะ มาดิ มาดิอืมมาดิได้คืนได้เวลาจังหวะได้จังหวะเอาคืนละเฮ้ยมันหลบได้ไงไงวะเนี่ย โอ้มันหลบได้หมดเลยอะ แปลว่าใช้ปืนไม่ได้ละ ตัวนี้มันพิ้วอยู่อย่างเนี้ย มาสีมา เออนั่นแหละมาโอ้คืนบ้างละหืมหืม ต้องเอามันว่ะต้องเอามันละตอนนี้ ต้องจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องเอาละเฮ้ยมันหลบได้ไงวะเนี่ยหืมหลบเก่งหลบเก่งไงหลบเก่งเป็นคนหลบเก่งเอาแม่งเลยไม่ต้องบล็อกแล้ว เอาไงอะเอาไงอะ บอกแกว่าไง
Lord Scrotus was here!
ลอร์ดสกอตตัสเคยมาที่นี่แล้ว
He heard that monkey song and he dug it
เขาได้ยิน เสียง ของเพลงของ ไอ้ลิงนั่น
about a little
เกี่ยวกับครอบครัวเล็กๆ
family. A woman, a child, a dog.
ผู้หญิงเด็กหมาสกอตตัส
Lord Scrotus gonna hurt you more than you could ever hurt
จะทำให้แกเจ็บปวด มากกว่านี้
He's there right now, killing him slow.
เขาไปที่นั่นแล้วฆ่าพวกเขาอย่างช้าๆถ้าแกรีบไปหน่อยแกอาจจะได้เห็นเขากำลังถูกฆ่านะ
<laughs> In all sorts of tasty ways. I catch the show. Ooh, it's Rudy Slice.
มึงอย่าปากดีได้ปะฮะ
But I took it upon myself to bring her back to her birthplace.
ฮะ
My angel, the magnum of
You stole it.
righteous, it was not.
เดี๋ยวท่านผู้ชม
I confess.
มันบอกว่าไอ้แม่ลูกคู่นั้นจะโดนฆ่าเห
But they stole me.
รอเดี๋ยวไปผิดทาง
What could I do? What could I possibly do? You meant to take her from me. You meant to plant your petrol tanks back here.
So?
So, where would Chumbucket be? What's, what's my place?
It doesn't matter anymore.
โอเคครับ เขาบอกว่า ไอ้ไอ้ตะกี้มันเขาคุยกันเรื่องช้ำนะครับผม ก็ตอนนี้เราต้องไปที่ไหนเนี่ย เราต้องไปที่นี่เหรอ โอเคงั้นเรา fast travel ไป เฮ้ย เป็นเริ่มเป็นแล้วว่ะ เอาแล้วเว้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ละ โอเคผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับผม ก็เราจะต้องไปหาเจ้านี่นะครับผม คือไอ้ตะกี้มันบอกว่าไอ้พวกนั้นจะฆ่าฆ่าสองแม่ลูกนะครับผม คือเอ้ยผมโลกแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ ต้องรีบไปแล้วว่ะ เดี๋ยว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 อืมตะกี้ผมโกรธมากนะเอาจริง <laughs> จริงจริงจริงตอนนี้หายละฆ่ามันได้แล้วก็หมั่นไส้มันตั้งแต่ part สองแล้วมันฆ่าแชมป์อ่ะ เออมันเอาทุกอย่างของแชมป์ไปหมดเลยอะโอเคไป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 ตอนนี้ไปแล้ว เร็วแม็กเร็วกว่านี้ได้ปะโอเคไป โอ้ท่านผู้ชมตะกี้มันกินกระสุนผมไปเยอะมากอีกตัวนั้นอ่ะว่ามันคันจมูกว่ะเวลาถ่ายคลิปผมชอบคันจมูกไม่รู้เป็นไร <laughs> โอเคไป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 แล้วจ้าตะกี้ท่านผู้ชมตะกี้เหมือนซับมันไม่ตรงปะเออหรือว่าผมคิดไปเองวะไม่เป็นไรหรอกเนาะเออไม่เป็นไรหรอก <laughs> เหมือนซับมันไม่ตรงอ่ะเอาจริงจริงเหมือนช้าไปวินึงอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สองแม่ลูกน่าจะเป็นยังไงนะโอเคมันอยู่ใกล้แก๊สทาวด้วยดิไอ้ไอ้นั่นมันไม่รู้อ่ะไอ้สกอตตัสอ่ะมันรู้ดิอยู่ใกล้แก๊สทาวมากโอ้ท่านผู้ชมผมคันจมูกว่ะไม่เงยเริ่มรำคาญละอย่ามายุ่งไอ้พวกไอ้พวกวอบอยจมูกแดงแล้วมั้งตอนเนี้ยไม่เงยโอเคไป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 โอเคมาท่านผู้ชมเราถึงละช้ำบอกเราเราไม่ควรมาที่นี่ได้โปรดกลับได้ไหมไม่เอาไม่ยุ่งไม่เอาแชมป์แชมป์ไม่เอาไม่เอาแชมป์เราต้องกลับมาช่วยโอ้ไม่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 
You're too late. Scrotus was here.
เธอแกเฮ้ย
Okay, baby. Come here.
เป็นไรไหมน้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
Okay.
โอเค โอ้
Nobody will remember my name.
ไม่มีใครจำชื่อหนูได้หรอก
Yes, I will.
มีสิ
Yes, I will.
มีแน่นอน
I'll remember.
ฉันจะจดจำไว้
I promise you.
ฉันสัญญา
No. No, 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 no.
โอ้
No.
ครอบครัวเล็กๆสโกตัสจัดการเรียบร้อยแล้ว
Lord Scrotus!
No. Oh, no.
อยู่ไหน
Kill them all. I want you to paint my name in their blood across the lands.
Burn through your veins. Where is he? Where is he?
โอ้ โอ้ ท่านผู้ชม
He murdered them. Scrotus.
ฉันต้องหาไม่ให้เจอ
I will have his blood.
อะไรเนี่ย โอ้โห
I must find him. And end him.
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
But where is he?
Nobody knows where he goes.
ไม่มีใครรู้หรอก น่าจะเป็น พวกวอลบอย
Only his war boys know his patterns.
มัน
His zigzags and desperate unwilling movementations.
มัน เคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวแตกต่างกัน เออ ใช่ใช่ใช่
Blood bag upside down in the organic mechanics.
ไอถุงเลือดนั่น มันอยู่กับหมอ
He called himself Scab.
มันเคยเรียกตัวเองว่าส สแคป
Was a war boy, he said.
เคยเป็นวอลบอยมา ก่อน
Was with Scrotus.
เคยอยู่กับสโคตัส
He said so.
มันพูดแบบนั้น มันรู้แน่ๆ
Oh, he'll know.
และมันต้องบอกฉัน
Yeah, he'll know.
ว่ามันอยู่ที่ไหน
And he will tell me.
มา ต้องกลับไปหาถุงเลือดใช่ไหม โอ้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมโกรธว่ะ ไอ้สโกตัส มึงทำให้ทุกอย่างจบ ไม่เงย โอเคท่านผู้ชม เราไปอยู่ที่เคสกันเลยนะ โอเค ไป อ้าว ไอ้เวนนี่ มึงยังสั่งเสริญกันอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่น่ามาช่วยเลย น่าจะฆ่ามันให้ตายเนาะ โอเคมาเรามาถึงกันละ เอ๊สโกตัสมึงรอกูก่อนมึงเจอกูแน่
Let's not.
ท่านผู้ชมมีเพื่อนร่วมทางว่ะว่าคิดว่าไงวะ <laughs> โอเคโอเคไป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  เราเราจะไม่โอเอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทางพี่ทางเฮ้ยโอเคไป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  part นี้อาจจะไม่ค่อยแบบ <laughs> ไม่รู้อ่ะโอเค เดี๋ยวลืมลืมทางลืมทาง ตรงนี้ผมก็ฟาร์มเกือบหมดแล้วนะเอาจริง
You know what to do.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The hanging one.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
He knows.
อ้าว โอ้ยมีเสียงผู้หญิงมาด้วยอ่ะมีเสียงแทรกอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมผมคันจมูกว่ะไม่เงยเริ่มรำคาญละรำคาญจริงรำคาญจริงโอ้ย โอ้ยโอ้โหมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับเผายับยับเลยไปเลยจ้าเผาไม่เข้าเลยเว้ย เผาไม่เข้าเลยเว้ย โอเคไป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 รถจะพังเนี่ยยังไม่ถึงเลย มาดิมาดิผม เผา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 โอ้ย วาย วายอายคนจนอ้าไม่อาย โอ้ยหนืดจังเลยอ่ะ มาดิมาดิโอ้ชิบหายละ <laughs> จะถึงอยู่แล้วอ่ะ มาดิลงมาดิไอสารเร็วลงมาดิลงมาดิลงมาลงมาหืมหืมหืมทำไมซูมอย่างนี้ล่ะอุ้ยอึดจังวะอึดจังอึดจังไอตัวนี้อึดจังอึดอึดมากอึดมากอืมอุ้ยอึดจริงเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอึดจังโอเคปะเราขี่รถไปโอ้ดูเครื่องมันดิท่านผู้ชม เราเครื่องมันไปได้ไหมเนี่ย โอเคไปเรารถนี้เข้านี่เลยกลัวอะไร ช้าไง <laughs> โอเคถึงแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมเราลงไปข้างล่างกันเลยนะโอเคไป โอเคท่านผู้ชมเราต้องลงไปข้างล่างเราต้องลงไปข้างล่างกันแล้วเราไปหาถุงเลือดอะ โอ้ยอุ้ยจมูกเป็นแผลแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเคยเป็นปะแบบมันคันแบบไม่รู้สาเหตุแล้วมันก็คันเรื่อยๆอ่ะมันไม่หายสักทีอ่ะ อือ final อ๋อ อันนี้คือจะเป็นฉากสุดท้ายของแม็กแล้วนะที่จะสู้อ่ะ โอ้โหต้องอัพแล้วอ่ะ โอ้โห เราอัพเต็มหมดแล้วไม่ใช่หรอ เรามีพันกว่าอันอะ อัพอะไรดีอ่ะ ไม่มีอะไรให้อัพอ่ะ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดอัพรถไหม อัพอะไรดีอัพเนี่ย อัพเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนเนี้ยคือสูญสิ้นทุกอย่างแล้วอ่ะ โอ้เก้าร้อย โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะอันนี้หมดยัง เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้เก้าร้อยอีกละ คืนทุนได้ไหม ขอทุนคืนได้ปะลงไปสามร้อยเสียหมดเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยผมงง โชคเราอัพหมดแล้ว โอ้ท่านผู้ชมผมคันจมูกว่ะ โอเคไม่มีอะไรให้อัพละเราอัพ skill max ก็ได้ โอเคท่านผู้ชมผมก็ช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยกินน้ำเรียบร้อยปะ เริ่มกันเลย อุ้ยตกใจหมด
Scrotus!
สกตัสอยู่ไหนสก
Scrotus.
ตัสเหรอ
I will tell you
ข้าจะบอกเจ้า
where to find him.
ว่ามันหามาได้ที่ไหน
Your fame
ชื่อเสียงของเจ้า
walks on its own,
มันดังขึ้นเรื่อยๆเงามืดของเจ้าก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆและเลือดของข้า
and your shadow has grown. And my blood has fueled legend.
ได้เติมเชื้อเพลิงให้กับตำนาน
Scrotus
สกู ตัส
is settled
มันอยู่ที่รถ
on Roadslide
รถไลท์
of the Purgatory Flatlands.
ถนนทิปเพอร์กิน แฟดแลนด์เหรอ เอ้าทำไมเขาบอกเราอ่ะ
Too weak, he said.
มันบอกข้าอ่อนแอเกินไป
A spent shell!
เป็นของเหลือ ใช้
Bring his corpus Scrotus
พามันไปด้านล่างเอาไปทำถุงเลือด
to the organic mechanic
เสิร์ฟซะ
and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus!
ทีนี้ แหละ เลือดข้าจะกลับไปล้างแค้นสกู ตัส
Now my blood returns!
กูเจอมึงละ มา
There he is! Oh,
นั่นไง
he's big, Saint. Are you sure about this?
บิ๊กชิป มา มา ไม่ไหวละตั้งแต่พันละมึงทำไปเหรอ เอาดึง
Fire jumpers!
มาดิ มาดิ มีกูก็มี มาดิ มาดิ มา ดิ
Paint my name in their blood. Paint my name.
จงสั่นคลอน จงจำชื่อฉันไว้ มา มาดิ ไหวแล้ว
Do it. The only thing you know how.
ทำเดี๋ยวนี้
Kill. Kill him.
ทำเดี๋ยวนี้คุณก็รู้อยู่ว่าต้องฆ่ามัน ถ้ามันจะหมดว่ะ
Take his life like he took ours.
โอเค เอาไงวะฮะลงมา บอกมา ทำยังไง เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อนปะเนี่ย โอ้โห
Do it. The only thing you know how.
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
Kill. Kill him.
ฆ่ามันรู้แล้วครับอืม สักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะ อุ้ยไอ้นี่ก็เบียดจังเลยแม่งเอ้ย เดี๋ยวน้ำมันก็จะหมดเนี่ย ก็มาดิวะ ดึงตรงไหนได้บ้าง ดึงไม่ได้หรอ ให้มาชนกันเองให้มาชนกันเองสวยอุ้ยมันขูดมันขูดรถเรามันขูดรถเรา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Until death.
อุ้ย โดดเร็ว reload เร็ว reload เร็วแชมป์ แชมป์เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ เราทำอะไรเราไม่ได้ตอนเนี้ย โอเคสวยพังไปอัน เหลืออีกอันเหลืออีกอัน แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมขอใช้สมาธิแป๊บ โอเค เหลือคันใช่ปะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนอ่ะ มาดิ นี่ก็ยิงไม่ได้ มาใช้ปืนสดเลย ยิงได้ยิงได้ยิงได้ สวย
Fuel tanks are on the side.
โอเค มา
A weak spot if ever there was one.
เหลือมึงกับกูละ มา อะไร ไปข้างๆมันไม่ได้ปะหรือว่าไงมันมีมันต้องมีไฟเหมือนเราอะนั่นไงว่าละ โอเคงั้นดึงมันออกมาก่อน สวยเออมา
There! The gasoline tanks!
ระเบิด ยิงเลย เออนั่นแหละ
Victorious!
โอเคเหลืออีกฝั่งรู้ รู้เหลืออีกฝั่ง มาดึงแชมป์ดึง สวย นั่นแหละมา มา
The tank! One hit could cause a cleanse.
อืม เออ มาดิ
Next up off us!
ตกไปเลย
I can breathe life back into her lungs still.
รอก่อนนะ
Black fingers will heal her, say.
ไลฟิงเกอร์ จะซ่อมเธอเดี๋ยวนี้แหละ
Yeah.
มาดิ รออะไรอยู่
Come on.
เร็วดิ เร็วเร็ว
Ah, ah, praise be! Her juices flow!
เดี๋ยวเชื้อ เพลิงเธอรั่ว
Her valves are a-go with the clattering pistons blow by blow!
วาล์วก็ พังมีเสียงดัง
<laughs> Yes.
ตอนนี้ฉันจะตายแล้ว
Just one chance to get it.
ออกไปเป็นโอกาสเดียวจะฆ่ามัน
She will die!
แต่รถจะพัง นะท่าน
Oh, say, Get off!
ออกไป
Never!
ไม่มี ทาง
I would rather breathe my last breath than watch her die! I am her protector, her savior!
ข้าเป็นผู้พิทักษ์ของเธอนะ
Uh, no! Saint!
โอ้
Saint!
โอ้ท่านได้โปรด
Please! Please spare her!
โอ้
Please, Saint!
แชมป์ เอ้า ฉันชื่อเพน เพน
An instrument of your vengeance!
เดี๋ยว
No!
Until death. Until death.
โอ้ท่านผู้ชมแล้ว
I am here, lovely angel. I am here.
ฉันอยู่นี่แล้วนางฟ้า
You are here with me.
ที่น่ารักฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ
Paint my name in their blood.
โอ้
Paint my name.
ต้องไปปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปคนเดียวท่านผู้ชมเฮ้ยขอร้อง
No, no!
ไม่
Please, me!
โอ้แชมป์ เอ้า ฉันคือสโกตัส เฮ้ย นั่นรถเรานี่หว่า มาดิ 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 ท่านผู้ชม แชมป์ตายฟรีปะเนี่ย เอา โอ้มีนี่ให้ มา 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 มา
Bring the thunder!
มา มาดิแลกเลือดกับปะล่ะ มาดิ
Husband, father, killer.
ฆ่ามันเลย
End his life.
ฆ่ามันเลยเรามาจบเรื่องบ้าๆด้วยกันฆ่ามันเลยคุณพ่อได้ดิครับ โอ้โดนเหล็กเสียบตายไป ไอ้นาย ไอ้ สมนาย เออ ไอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะอย่านะ เออนั่นแหละเออ ไอ้ ไอ้ควาย ยี่ เอาว่า ไป ว้า ว้าสบายใจฟินาเล่เลยดิ อ๋อ รูปนี้คือร รูป รูปครอบครัวเขา โอ้อันนี้ขี่รถตัวเองละ โอ้โห เอาเราทิ้งไว้นี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห อุ้ยประทับใจมากประทับใจมาก โอ้โหท่านผู้ชม จบแล้วอ่ะ โอ้โห ก็ สุดยอด เกมนี้ถือว่าสุดยอดมาก โอ้โหตะกี้ผมขนลุกเลย มีสคริปต์ปะ โอเคมีสคริปต์ โอ้โห ตบมือเลยว่ะ โอ้โห ลุงอรุณว่ะ เหมือนเราจัดการธานอสได้อ่ะเออ โอ้โห ก็
Hey,
ถือว่าอ้าว
say, the magnum opus is tuned up and ready to go. Where shall we take her next?
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนเดี๋ยว โอเคโอเค ก็ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจทำมากนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมก็ถือว่าเกมนี้ก็ ถือว่าดีมากเลยนะครับผมก็ อืมไม่รู้จะติตรงไหนเลยนะก็ติตรงที่แบบซับมันไม่ตรงก็มีแค่นั้นแหละที่ผมคิดว่าน่าจะแบบ อันนี้นะน่าจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออก็มีแค่ตรงนั้นแหละที่เหลือสุดยอดมาก สุดยอดมากจริงๆ โอ้โห โอ้โหไม่รู้จะไอ้พูดคำไหนอะจากจบ Resident อะคือเป็นเกมเดียวที่ผมทำให้ผมแบบ แบบอะไรขนลุกได้อะเออแต่เกมนี้ก็อีกเกมหนึ่งเว้ยเออ โอเค ถ้าคะแนนให้เต็มสิบผมให้เก้าเท่ากันกับ Resident เลยนะ โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอจบคอมมินี้ไว้นี้ <laughs> ก็ไม่มาผ่านมาหลาย part ก็พูดไม่ชัดสักทีโอเคถ้า ขอจบคลิปนี้พี่วันนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย